น่าจะ40เดินมาเลยเดินมาเลยโอ้โห ตัวเปิดคลิปให้หน่อยดิ
เปิดเอง
เอาทำไมอ่ะ
ไม่
เฮ้ยโหแค่ให้พูดนิดเดียวทำไมไม่ได้วะให้พูดนิดเดียวทำไมไม่ได้วะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้ เป็นทริปพิเศษนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ เกาะกูดนะครับจังหวัดตราด นี่ออกมาตั้งแต่เช้าแล้วครับผมประมาณตี 4นะครับผม เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือที่แหลมศอกนะครับ ตอน 11:45 ขับรถมาประมาณ 4 ชั่วโมงแล้วครับผม ใกล้จะถึงแล้วฝนเพิ่งหยุด นี้เราใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับอีกประมาณ1 ชั่วโมง 22 นาทีนะครับผม ก็ ไว้เจอกันที่ท่าเรือเลยนะครับผม ไปกัน
ตอนนี้เราอยู่บนเขาแล้วนะคะ อ้าวมาผิดทาง มาผิดเรื่อง
นี่เราอยู่
อันนี้เรื่องอะไร
ยังไงจ๊ะ
ร้อยฝนตกอ่ะ
อากาศ ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับ
ตอนมาเองเรายังไม่ลงทะเลเลย
รถแน่นนะแต่ว่า นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบ
ฝนตกจ้า
ไม่ใช่แค่เราที่เฟลหรอวะ เฟลหลายท่านครับผมฝนตกหนักมาก นี่ครับเราก็มาถึงท่าเรือ ของบริษัทบุญสิรินะครับผม เรียบร้อยแล้ว รอจอดรถ
เขายังไม่ได้กินไข่เขาเลยอ่ะ
เป็นไงครับเมื่อกี้
หัวเถิกแค่ วุ่นวายมาก
เกือบไม่ได้ไปฮะ
ไม่ใช่ว่าเกิดไม่ได้อาจจะมาช้าไง เพราะเราเตรียมของ
นี่เรากำลังไปทัศนศึกษากันนะครับ
ไปดูปลา
<laughs> เฮ้ยทะเลไม่เคยเห็นทะเล
เท่านี้ก็พอ
จ๊อบ เปียกยัง
ฮะ
เปียกยัง
เปียกแล้ว
สวัสดีครับ นี่ก็จะทุลักทุเลหน่อยครับผมเพราะฝนตกหนักมาก ครับ
ตอนนี้ซาซาแล้ว
ตอนนี้เริ่มซาแล้ว ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ปลอดภัยดี
ปลอดภัยดี เปียกเลย
ตอนนี้เราก็ถึงบนเกาะ กูดแล้วนะครับผม
เวียนหัว
มาด้วยสภาพแบบ ทุรักทุเลน่าดูครับเพราะว่าฝนตกตลอดเลยนะครับผม
เมาเรืออีกต่างหาก
เมาเรือ
เมายังอึนอยู่เลยนะ
<laughs> นี่ก็รอ
ปวดฉี่ด้วย
นี่ก็มาต่อสองแถวนะครับผม เดินทางอีกน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม
โอ้ my god
ถึงที่พัก <laughs>
What's here?
วันนี้วันหยุดยาวครับคนเยอะมากนะครับผม เต็มทุกคัน เรือก็เต็ม แต่ว่า สภาพอากาศแบบฝนตกนะครับผม
เสียคนละเท่าไหร่เนี่ย
ค่าเรือคนละ
ร้อยถึงสองแถวแหละ
สองแถวไม่เสีย ค่าเรือคนละพันเอ้ยค่าเรือคนละ500คนละพันไปกลับ
อ๋อมันเป็นของรีสอร์ท เมื่อกี้เราไม่ได้ดูนะ
คนเยอะนะ ขนาดดูลานจอดรถเลย นี่แค่เรือบริษัทเดียวนะบริษัทอื่นอีกมันมี3บริษัท
ถึงยังคะ
ดีครับตอนนี้เราก็ถึง
อุ้ยตัวดีๆดีๆ
เฮ้ย50,000นี่อย่างว่าหมื่น
หมื่นแปลว่าอะไร
ลื่นไง
โอ้โห ดูรองเท้าฉัน รองเท้าฉัน อ๋อที่จริงมันก็ต้องยกไหม
ครับตอนนี้เราก็ถึงที่ เกาะกูด koodbaechresort แล้วนะครับผม เป็นไงบรรยากาศ
สวยค่ะ
ชุ่มชื้นไหม
ชุ่มชื้นเฉอะแฉะเหนอะหนะ
<laughs>
<laughs>
ไข่เหนียวมาแล้ว
ไอ้ยะ
ตัวเอาไปเช็คอิน ในโทรศัพท์ที่ส่งให้เมื่อกี้ เช็คอินยัง
อะไรนะ
เช็คอินยัง
รอพี่เขาจัดการ
คิวเยอะ
อะไรนะ
กินน้ำก่อน
ไม่กินน้ำปวดฉี่
Welcome drink
ปวดฉี่ก็ปวด น้ำอะไรอ่ะ
สับปะรดได้ปะ ใช่ไหม
เปรี้ยว
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่พักของเรานะครับผมในวัน1วัน2วันนี้นะครับผม
วันอะไร
<laughs> ก็เป็นคล้ายๆกับบังกะโลนะ
บังกะโล
สวยดี นี่ครับพี่เขาใจดีหิ้วกระเป๋าให้เรา เป็นไง
ดูรองเท้าดิ
จบกัน มาสภาพสวยๆ
มาสวย มาสวยนะ ฮี
เละ ไม่เละวันนี้จะเละวันไหน
แต่ว่ามาดูห้องน้ำสิ
โอ้ดูวิวครับผม นี่เป็นวิว
เอาดอกอ่ะ
หน้าห้องพักเรานะครับโหสวยมาก
มาดูห้องน้ำสิ
ข้างหน้าติดทะเลเลยนะครับผมแล้วก็มีสระว่ายน้ำ ไอ้สระว่ายน้ำมันมีน้ำปะมีนี่ว่ะ
ตัวสระว่ายน้ำไม่มีน้ำคืออะไรวะ
<laughs> นึกว่าเขาเปลี่ยนน้ำ นะครับ
เฮ้ย
มีมันเงาสะท้อน
มีเหรอ
เป็นไงจ๊ะ
เหมือนมันบุ๋มลงไป ห้องน้ำเอาดอมาก
ห้องน้ำ outdoor นี่นะครับก็จะเป็น ห้องพักภายในนะครับภายในห้องพัก เป็นเตียงเดี่ยวไซส์ใหญ่นะครับผม king size หนึ่งเตียง มีโซฟาให้นะครับผม ฮะ ทำไม แหมชอบเลยนะครับนี่ก็จะมีแบบ ทั่วไปครับเหมือนห้องพักโรงแรมทั่วไปมี ตู้เซฟให้ไม้แขวนเสื้อ ที่ต้มน้ำร้อนนะครับก็จะเป็นกาแฟเล็กๆน้อยๆนะครับผม ตู้เย็น
น้ำสิ
บริการอ้าวไม่มีอะไรเลย <laughs> อย่างวะ มีน้ำให้2 ขวดนะครับผม น่าจะให้ฟรี2 ขวด อันนี้โอ้ กระจกบานใหญ่เบ้อเร่อ ครับ แทนโอ้โห
เอาดอสุดๆ
เฟี้ยวอ่ะ เฮ้ยนี่สวยนี่สวย
เอาดอมาละ
อันนี้ดีอันนี้ดี
ตัว
เจ๋งมาก
อาบน้ำก็เอาดอด้วยเด้อ
โคตรแจ่มอ่ะ คงไม่มีใครมาปีนนะ
ไม่มีเหมือนมันอยู่ห่างกันอยู่นะ อยู่ห่าง
โอเค
ปวดฉี่เหรอ
ฉี่ดิ จะได้ถ่ายตอนฉี่ด้วย
อยู่ชอบไหม
โชว์วิวตอนฉี่ด้วยรีวิวด้วย
A few moments later.
เอาแล้วไปลุยน้ำมาอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ริมหาดนะครับ พอดีฝนเพิ่งหยุดตกนะครับวิวสวยมาก คลื่นสูงมากนะครับผมตรงนี้ ถ้ามี surfboard นี่คือเล่นได้เลยนะครับ ตัว
ลงถูกปะเนี่ย
โหดูคลื่นดิ โคตรสวยอ่ะ
เขาลงถูกปะ มาเขาลงถูกไหมเนี่ย
นี่เป็นสระว่ายน้ำนะครับ สามารถลงเล่นได้
เราลงถูก
โอ้ตัวว่ายน้ำไหม ว่ายน้ำไหม <laughs> GoPro stop recording.
ฮัลโหล
Hello.
มาทำอะไรคะ
เดี๋ยวเราจะไป ลงทะเลกันนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวเราจะใส่บิกินี่ด้วยยี่
ใส่ปะนะ
ไปไหนอะ
อย่างนี้เลยปะล่ะ
ก็ขึ้นไปเอาก่อน
ไอตัวลงคายักเดียว
ฮะ ฮะ ตอนนี้เราผอมอยู่ไง หรือยังไง ฮะ เหรอ
จะใส่เลยเหรอ
ลองไหมไปลองไหม
อะ
ไปลองไหม
เดี๋ยวค่อยใส่แหมมีพรุ่งนี้
ฮะ เดี๋ยวพอละเขากินไง
เดี๋ยวค่อยใส่
ตัว
โอ้โห สุดยอด ตัวลงไปสัมผัสน้ำเด้ โหดูคลื่นดิคลื่นสูงมากเลย
แต่ที่จริงมันต้องลงไปแบบนี้นะ เขาลองมาตรง
อยากเล่นเรือคายักแล้วนะ ต่อ
ฮะ
ลงดีๆนะเฮ้ย กิ้งนะเฮ้ย ดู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  ดูความพยายามของนางครับผม เฮ้ยคลื่นแรงนะเว้ย
แรงนะ พุ่งแรง ให้ไปไหนนะ
เดินมาเลยเดินมาเลยโอ้โห ระวังลื่นนะเฮ้ย นั่นแหละนั่งนะหันหน้าตรงนี้
หน้าไป
เอ๊
ลอง มี มีของขาย เออว่าจะสั่งไอ้นี่อยู่ เต็มเลย
มันเอามาทำเป็นกระดองไง
เออ นี่ไงดูตัวหอยขามันจะไม่ได้เป็นแบบนั้น
นั่นเดินอยู่เนี่ย
ขามันไม่ใช่หอยไง
เอ๊บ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 เออเออโยไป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 เย่
อะไรใช้ตูด อะไรใช้ตูดหรือเปล่า
นี่เดี๋ยวเรามาหากาแฟกินกันนะครับผม ก็เอาเหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมดีกว่าเอา
อเมริกาโน่
อะไรดีวะ คาปูชิโน่เย็นแล้วกันหวานน้อย
คาปูเย็นหวานน้อยแล้วก็อเมไม่หวาน เย็น
โดรน
ไง มันได้
พร้อมยัง ลงเลยจ้า
ของหินด้วยอ่ะ
ตอนนี้
แล้วตัวใส่อันนี้มาทำไมอ่ะ
เราก็เละแล้วครับ
ตัวเกงขาสั้นก็มี
เป็นไงจ๊ะ
โอเค ที่นี่ดูเป็น private แล้วก็เงียบ ถ้าเงียบ โอเคดีคนไม่ได้แบบว่า ผ่าน
เอาโดดจ้าโดด
ฮะ
โดด
น้ำมันเค็มด้วยนะ
เมื่อกี้เกิดเหตุอะไรขึ้นครับ
ลบรูปตัวเองอะ
100ไลค์แล้ว แล้วไปลบทำไมอ่ะ
มือไปกดโดน หมดกินเลย
สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาหาอะไรกินกันนะครับ ตอนนี้ ที่ reception ก็มีอาหารให้เลือกหลายอย่าง ราคาลด 20% นะครับ จากป้าย โปรโมชั่นดีๆช่วงหน้าฝนช่วงมรสุม สั่งอะไรไปเมื่อกี้
สั่งยำวุ้นเส้น แล้วก็ แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานไก่ ข้าวเปล่า
แค่นั้น
โอเค
เพราะเดี๋ยวอ้วน
เดี๋ยวลงไปวิ่งได้ครับ
<laughs> มันมีให้วิ่งเหรอคะ
นี่เดี๋ยววิ่งริมหาดเลยนะครับ
โอ้โห
<laughs> คลื่นลมแรงมากนะครับตอนนี้ วิวสวย วิวสวย เป็นไม่สวย
หงุดหงิด
ตอนนี้กับข้าวเราก็มาแล้วนะครับ นี่นะครับเมื่อกี้ที่สั่งไป เขียวหวานไก่นะครับผม
กินแค่นี้แหละ
ก็ ยำรวมหรือยำทะเลยำ
ยำทะเล กินเท่านี้แหละ กินเยอะเดี๋ยวอ้วน อ้วนตายค่ะ
กินเท่านี้ก็วิ่งสัก10 กิโลนะครับผม
วิ่งตรงไหนไหนดูไหนดูซิวิ่งตรงไหน
นี่ไงริมหาดเนี่ย
รองเท้าก็ไม่เอามา
เดี๋ยวขอกินก่อนนะครับ 1 2 ไป ครับ <laughs> ไม่ลงแรงยังไง
เขาให้ไปดำในทะเล ไม่
ว้า เป็นยัง ครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะ เข้าห้องพักแล้วนะครับผม วันนี้ โคตรเหนื่อยโคตรหนาวด้วยครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องพักเลยครับ
The next morning, graduation day.
สวัสดีตอนเช้าครับ
สวัสดีค่ะ
นี่มาในลุคไหนเนี่ย
นางในลูก
แอบเซ็กซี่เบาๆนะ ไปไหนกันครับ
ไปหาอะไรกินก่อนค่ะดูนะฝนตก แต่ไปได้แค่นี้นะคะ
โอเค let's go ตอนนี้เราสองคนก็ กำลังเดินไปหาอะไรกิน ครับ
มาแบบเจ๊ะๆดูรองเท้าดิฉันสิคะ
มาแบบแจะ
มาอย่างสวย
ๆเละ
เละหมดแล้วค่ะ
ถือ ถือร่มไว้
รู้อย่างนี้เอาอีเน่ามาดิตัวดูพื้นด้วยค่ะอย่าเพิ่งดูค่ะ เดี๋ยวจะกิ้งได้ง่ายๆนะคะ
คลื่นโคตรสูงเลย นี่นะครับ นางยังมีอารมณ์ขายของอยู่นะครับผมไปเที่ยวได้ก็ขายของได้ครับ
More moments later.
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็อยู่ห้องทั้งวันเลย
ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ
ไม่ได้ไปไหนเลย
สภาพอากาศไม่ดี
มันเป็นช่วงหน้า
แผ นที่วางไว้ก็ ล่มหมดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น
ไม่ลง
พายเรือคายัก ดำน้ำดูปลา อะไรอย่างนี้
ยังได้ถ่ายชุดบิกินี่เด้อ <laughs>
แคนเซิลหมดนะครับ แต่ว่าก็ยังโอเค ได้ถ่ายรูปได้อะไรบ้างนะครับผม
ไม่ได้เล่นน้ำทะเลแต่เล่นน้ำสระ
ตอนนี้ก็ เช้าเย็นๆก็ กินข้าวเย็นอีกรอบแล้วครับผม เดี๋ยวรอข้าวเย็นมานะครับ
5:30
ก็นี่นะครับ อาหาร รอบเย็นของวันที่2นะครับผม ก็จะมีกะเพราเต้าหู้ นะครับ แล้วก็ กุ้งซอสมะขามนะครับผม แล้วก็ต้มยำไก่น้ำใส ข้าวเปล่าหนึ่งครับผม
แล้วก็ข้าวเปล่าอีก <laughs> แล้วก็ข้าวเปล่าอีกหนึ่ง
<laughs> อันนั้นอาหารว่างอีกหนึ่งนะครับผม นี่น้องหยกเขารักษาหุ่นนะครับ
หุยต้อง <laughs> กินยังกินยัง
กินได้เลย กับหน้าบาน
อืมมันมีเห็ดด้วยเหรอ
ก็ เต้าหู้เห็ดไง
เราก็กินอยู่ตั้งนานว่าเห็ดมันไปไหน นึกว่ามีแต่เต้าหู้
กินเข้าไป อันนี้กินประชดพายุหรือไงครับ
<laughs> วุ้นเส้นมันไม่อ้วน
วุ้นเส้นทะเล ยำ
ยำตะแล
ปอแปะทอด
ปอแปะ
แหลกเข้าไป
The next morning.
เป็นไงครับ
กลับบ้านแล้วค่ะ
อะไรนะ
กลับบ้านแล้วค่ะ
กลับแล้วเหรอ
กลับแล้วค่ะ
ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะ
<laughs> ฝนตก
<laughs> ฝนตก ตั้งแต่มายันกลับเลย
นี่ก็ตกปล่อยๆอีกแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้เรายังไม่ได้ไปไหนเลยครับผม แต่กำลังจะกลับแล้วนะครับ ฝนตกตั้งแต่มาเลยครับผม ยันตอนนี้ก็ยังตกอยู่ ก็ไว้โอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เอ้ยสีติด